ถึงรอบของคนทางบ้านละของหมีของน้องหมีประสบการณ์เรื่องผีๆของหมีคือหมีเคยเข้าไปอยู่ในหมู่บ้านที่คล้ายกับหมู่บ้านลัดดาแลนด์เอาจริงอ่ะเป็นหมู่บ้านที่น่าอยู่มากแต่ละบ้านจะมี story แต่บ้านของที่หมีอยู่แปลกกว่าบ้านหลังอื่นอ่ะคนที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ปกติมันจะมีเฟอร์นิเจอร์ไม่เยอะใช่ไหมแต่บ้านหลังที่ย้ายเข้าไปอ่ะมันมีมากกว่าโซฟาทีวีแต่มันมีพวกตุ๊กตาน่ารักน่ารักหวานๆเต็มไปหมดเหมือนกับว่ามันเคยมีคนอยู่มาแล้วและมีของใช้แล้วแต่พอไปถามคนที่ให้เช่าเขาบอกว่าบ้านนั้นน่ะไม่มีใครอยู่ถ้าไม่มีคนอยู่ทำไมของใช้ถึงได้มีพร้อมด้วยความที่ครอบครัวหมีไม่ได้อะไรอยู่แล้วก็เลยอยู่ๆไปไม่ได้คิดอะไรพวกหมีอยู่กัน6คนคนที่อยู่บ้านหลังนั้นเข้าบ้านวันแรกมันจะไม่มีอะไรแต่พออยู่นานๆเข้าไปมันเริ่มแปลกๆครอบครัวเริ่มฝันเหมือนกันว่ามีผู้หญิงอยู่คนนึงออกมาให้เห็นบ่อยๆจะยืนจ้องหน้าอยู่แบบนั้นไม่ขยับไปไหนและพอตื่นจากฝันทุกครั้งทุกคนก็งงว่าผู้หญิงนั้นคือใครและมีอยู่คืนนึงทะเลาะกับพ่อหมีไม่พอโกรธพ่อเลยลงไปลงกับข้าวของในบ้านขึ้นห้องนอนน้าของหมีเขาเป็นคนที่มีเซนส์เกี่ยวกับผีมีวันหนึ่งที่พี่กุมารเข้ามาในบ้าน <laughs> ไม่หนูกลัวมันน่ากลัวพอมีกุมารแล้วแบบกลัวแกเข้าใจไหมพอมันมีคำว่ากุมารแล้วฉันกลัวไม่นานน้าของหมีก็สงสัยเลยไปหาหมอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นในตอนนั้นหมีไม่ได้เข้าไปแล้วไม่ได้เข้าไปกับเขาด้วยเลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ที่ฟังมาจากแม่ก็คือบ้านหลังนั้นที่อยู่มันมีเจ้าของที่เขาตายไปแล้วและเขาไม่พอใจมากที่เราย้ายมาอยู่ และมาใช้ข้าวของของเขาเลยพยายามไล่เราออกพอรู้แบบนั้นนักอ่ะหมีเขาก็เลยย้ายที่อยู่ใหม่เราแบ่งกันกลุ่มละ3คนน้าอาพี่สาวไปอยู่ที่โรงแรมหมีพ่อแม่อยู่บ้านหลังนั้นก่อนน้าจะไปน้าบอกว่าอย่าขึ้นไปนอนชั้นบนให้นอนชั้นล่างหมีพ่อแม่เลยนอนกันอยู่ข้างล่างในคืนนั้นแต่แทนที่เราจะนอนโซฟาเรากลับไปนอนกันที่ใต้บันไดและคืนวันนั้นก็เป็นคืนนรกเปิดเท่ากับว่าคืนนั้นผีจะออกมาคืนนั้นเรานอนกันหมีสะดุ้งตื่นมาพร้อมกับพูดว่าหนาวหนาวและเอาหัวตัวเองไปกระแทกกับบันไดเลื่อนออกเลือดที่ไหลพร้อมกับน้ำตาแม่เห็นแบบนี้แล้วไม่รู้จะทำไงเลยเอาตัวของหมีออกไปนอกบ้านและเรียกรถพยาบาล อุ้ยน่ากลัว ต่อมานะหมีได้มาทำการขอขมาแต่ช่วงที่น้ากำลังขอขมาเห็นผู้หญิงผูกจากชั้นสองลงมาชั้นหนึ่งแต่ศพผู้หญิงในบ้านชั้นนั้นมีสองคน
กลัว
คนหนึ่งผูกคอตายอีกคนแทงในห้องน้ำตายอีกน้าบอกหมีว่าที่เข้าสิงในวันนั้นเป็นคนที่ตายอยู่ในห้องน้ำจบค่ะ <laughs>